สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยา ชาแนล บ้าน ส.นะคะ ช่วงบ่ายนะคะ ช่วงบ่ายนี้มาอัปเดตหน้างานให้ชมนะคะ เป็นไงบ้าง ดูนะคะ จากเมื่อเช้านะคะ ดูกองหญ้านะคะ ค่ะ เคลิ่งหน้างานวันนี้นะคะ แมคโครหนึ่งตัว รถไถหนึ่งคันนะคะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ เป็นไงบ้างคะ ฝีมือการทำงานของแมคโคร แล้วค่ะ พามาชมหน้างานนะคะ หน้างานวันนี้นะคะ
Bring power up in the house, it's got to be above ground or underground. If it's underground, it's much
ผ่านนะพี่ ก็อันมาเบิ่งงานแมคโคร แมคโครมันบ่ได้ ยังบ่ได้แล้ว เอาแมคโครมาถู บ่จ้ะ แม่น แล้วพี่จะจองบ่ จองกรอบอันพระราชินีบ่ กรอบละ 359 อ่ะ เอากรอบอัน ให้กรอบให้เงินพระราชทานเงินขวัญถุงได้ไหม เฮาไว้บูชาละเงินอันพระราชินีได้ไหม มันจะมี 80 ใบเนาะ กองทุนแม่ของแผ่นดิน เงินให้บูชานะ กรอบละ 359 บาท เฮาจอง
Here on here, you can see it slopes down. But all your water, when it rains, it's gonna go
มันมีแค่ช่วงไหนนะ มีแค่ช่วงนั้นแหละครับ
มันน้ำไหลลง
So where the excavator is now, currently across that area there is where the water goes. And it runs down here, and then run sits all across that area where that excavator is. The whole width of the land. Yeah. Rainwater, yeah. Here, water's going to run downhill, right? So it stops where the excavator is, right across.
We do only one
You only need to put like an ag drain. An ag drain in, it's under the ground, next to it, and drains out. Yeah. The only way to get rid of it, otherwise it will sit there.
ไม่ห่วงความ เนี่ย เลยบ้าน
Running it
บ้านเฮ็ดบ้านแบบเฮ็ดหัว
ครับ
Running it that side.
เขาไปเห็น
Yeah.
แต่ว่ามีแล้ว
แต่ว่า
เขาจะวัดได้บ่เหมือน
แต่ว่า
ตามที่ให้โบแก้วมันแล้ว
ครับ
หลายมันนอนนะ
อ๋อ จากเรียนแบบ
เจ้าต้องกินกับอะไร
ครับ ตัวนั่นแบบ ผมหนาป่ะครับ ผมหนา
เนี่ยพี่ว่าเป็นอะไร
At the front, yeah. Probably needs
ปั๊มเนี่ย
ราคาเหมามันต้องลอย
It needs to fill up probably this side
โอ้สูงเท่าไหร่
side of this.
สถานีเอาสูงเท่าไหร่ทางนั้นสูงเท่าไหร่คะ
Maybe
เหมา
ไม่แน่ใจ
เพราะว่า330
How far?
แล้วถามว่า หอยเหรอ ถ้าสมอีกอ่ะ อันนี้ที่เรา
เอา
From
ระบาดเท่าไหร่หาผู้มีประสบการณ์
How far up? How far up?
Down there.
เอา เอาเข้าเคลียร์ดินข้างหลังมันให้หยาบ่คือบ่ต้อง No,
บอครับเรียบเลยครับ No.
for smooth, yeah.
Yes, so
To up start there everything. ได้อยากให้เพิ่นมาเฮ็ดตอนที่เพิ่นอยู่เนี่ยนี่สนใจเพิ่นแบบ เออ แบบเขาข้างนอก เขาลงเจตนา ที่มา
ค่ะ นี่ก็มาดูนะคะ มาดูที่ลงดินนะคะ ดูหน้างานด้วย แล้วก็น้องเขาก็มาดูตรงที่จะทำบ้านด้วยนะคะ ค่ะ ประมาณนี้ ต้องดูก่อนนะคะว่า เขาจะ ให้ถมขนาดไหนนะคะ นี่ก็มาดูด้วยนะคะว่าถมขนาดไหนด้วยนะคะ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็มาดูหน้างาน เดี๋ยวก็ดูแมคโครก่อนนะคะ เดี๋ยว กลับกล้องให้ดูแมคโครนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ก็งานเหมานะคะ งานเหมานะคะ วันนี้เหมาวันนะคะ เคลิ่งหน้างานนะคะ เคลิ่งหน้างาน ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็พามาอัปเดตให้ชมนะคะแมคโครใหญ่นะคะทำงานเร็วมากนะคะ ค่ะ1วันนะคะ เช้านี้มาสายนะคะ ขนาดมาสายนะคะ ถ้าไม่มาสายนี่ก็จะเสร็จแต่ เสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าพอดีรถมีปัญหานะคะ เพราะว่ารถยางรั่วนะคะ ประมาณนี้ ค่ะ ดูหน้างาน ค่ะ เรียบนะคะ เคลิ่งวันนี้ทั้งรถไถเราด้วย เรียบร้อยนะคะแมคโคร
แบ่งเป็น
ค่ะ จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ งานเคลิ่งก็เหลือแต่รถไถนะคะ ปรับแต่งนะคะ ค่ะ เป็นไงบ้างคะกับช่วงเช้านี้นะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็มาช่วงบ่ายนะคะ จะเสร็จแล้วนะคะ ฝั่งนี้เดี๋ยวนี้จะให้ชมนะคะ ฝั่งทางนี้คือใช้รถไถเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝั่งนี้
ไอ้กองนี่ให้เพิ่นย้าย
ได้ ได้ ได้
ก็มันน่าจะตกมาฮอดพี้ละ
ได้ ประมาณจักเมตรละ เพิ่นจะถมตรงตังเฮือนประมาณ กว้างนี่ 20 แม่นบ่ทางหน้า กว้าง 20
ครับ ประมาณจากหั้นมา เดี๋ยวผมไปเอา เดี๋ยวผม
ประมาณเนาะ มันจะได้ปูนคิวดีลงมานั่นอยู่
I hold this one.
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมและก็ให้กำลังใจ ฝากช่องเล็กๆด้วยนะคะ ช่องนิตยา ชาแนล บ้าน ส. สวัสดีค่ะ